สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเช็คโค้ด โค้ดขึ้นนะครับ เปิดกุญแจ โค้ดขึ้น Coolant sensor หมายเลข 51 นะครับ นี่ 51 เนี่ย มันหมายถึงอะไร เรามาชมกัน 51 Coolant ก็คืออุณหภูมิน้ำนะครับ พอดีปลั๊กมันแตก แค่นี้ ปลั๊กตัวนี้สายไฟมันขาด ถ้าขึ้นโค้ดนี้ก็อุณหภูมิน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ลักษณะปลั๊กมันที่ปลั๊กมันขาดมันแตก แต่ถ้าสายไฟขาด ผมมีสายไฟขายนะครับ ปลั๊กไม่ใช่สายไฟ มีปลั๊กขาย วิธีแก้ก็เปลี่ยนปลั๊กใหม่หรือว่าต่อสายไฟ ให้ดูช่วงไหนมันขาดแค่นั้น แต่ว่าอันนี้มันตรงตัวเลยปลั๊กมันแตกครับ ของ KX913 S2 นะครับ แล้วก็ 3C 2 เสาเนี่ยจะใช้ตัวเดียวกัน KX161 ทั้งไทยและก็นอกก็เหมือนกันครับ <coughs> แต่เป็นซีรีส์ X จะไม่เหมือนนะครับ ของซีรีส์ X เนี่ย จะเป็นปลั๊กแบบนี้ ตัวนี้เช็คง่ายๆ ถ้าไม่ปลั๊กเสียสายไฟขาดก็เซ็นเซอร์ตัวนี้เสีย โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ